Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม
เกรดหนึ่งใบถัดมาจ้าก็คือ พี จี นั่นเองนะครับผมกับเบลดันเคนไฮนั่นเอง ตัวนี้เป็น Perfect Guard ธรรมดานะครับผมไม่ใช่ Quintet Wall ด้วย ดังนั้นก็ใช้งานง่ายมาก ถ้าเกิดว่าเอโนวาเรากำลังจะโดนโจมตีนะครับผมก็สามารถสั่งใช้งาน ตัวนี้จากบนมือได้ลงมาการ์ดนะครับผม แล้วก็ทิ้งหนึ่งแค่นั้นเอง แค่นี้การป้องกันก็จะไร้ผลแล้วนะครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะตีไม่ได้นั่นเองการป้องกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเกิดโดนเรียกเข้ามาจาก Quintet Wall ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม ก็จะเป็นพิทักษ์ธรรมดาทั่วๆไปที่มีอยู่ตลอดเพียงแต่ว่ามันติดชื่อบราวน์นั่นเองจ้ะ เกรดหนึ่งไปถัดมานะครับผมนี่เป็นเกรดหนึ่งเก่านะครับผมกับ Oasis Girl นั่นเอง พลังโจมตี เจ็ดพัน จ้ามี skill ง่ายๆเลย skill Active เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ Counter Blast หนึ่ง ตัวนี้พลังบวก หนึ่งพัน จนจบ turn แน่นอนว่ามันเป็น Active นะเนี่ย ถ้าเกิดคุณมีค่าคอร์สพอจ่ายอยากจะจ่ายอีกก็ได้นะครับผมก็จะบวกพลังไปเรื่อยๆ ตาม Counter Blast ที่จ่ายไปนั่นเอง ไม่ได้ห้ามว่าใช้ได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งนะ เพราะว่ามันเป็น Active ไง ขอแค่ใช้ในช่วง main phase ก็พอแล้วนั่นเองนะครับผม การไปถัดมาจ้ากับ Claydol Mechanic นั่นเอง พลังโจมตี เจ็ดพัน นะครับผม มี skill แค่อย่างเดียว skill auto เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า vanguard คุณเป็น clan โนวาเลือกหงาย damage จากช่อง damage zone ของคุณได้หนึ่งใบนะครับผม สมมุติว่ามีการใช้ Counter Blast ไปแล้วอ่าสมมติใหญ่ Oasis Girl ได้ใช้ไปนะครับผม แล้วเรามี Claydol Mechanic อยู่บนมือ call ลงมาเลย skill ทำงานนะครับผม เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear ถ้า vanguard เป็นโนวาหงาย damage หนึ่งโอ้โห ปั๊มพลังอะไรก็เอาเลยแล้วแต่เดี๋ยวฉันลงมาหงายหนึ่งใบนั่นเอง เพียงแต่ว่าทำงานเมื่อลงมาเท่านั้นนะ ก็คือลงมาทีนึงก็หงายแค่ทีเดียว แล้วก็จบเลยนะครับผมทำได้แค่นี้ที่เหลือก็เอาไป boost ตามปกติละกัน โอเค ไปถัดมาจะทอชบอยพลัง แปดพัน ไม่มี skill ขอข้ามนะครับผม เกรดหนึ่งไปถัดมากับ Almighty Reporter พลังโจมตี หกพัน จ้า มี skill แค่อย่างเดียวนะครับผม skill auto เมื่อ unit ที่ถูกตัวนี้ boost เป็น clan โนวาและโจมตี hit vanguard ฝ่ายตรงข้ามสำเร็จนะครับผม คุณสามารถนำตัวนี้กลับขึ้นมือได้ทันที ก็จะกลายเป็นว่าสมมุติว่าเป็นอย่างนี้ละกัน เมื่อ boost แล้วก็ตี hit van ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม หลังจากได้เช็ค damage check กันแล้วก็สั่งใช้งาน skill ได้เด้งขึ้นมือมานั่นเอง แล้วจะไปป้องกันอะไรต่อก็แล้วแต่จ้ะ เกรดสองบ้างดีกว่าจ้าอ่ะใบแรกเลยกับ Jupiter Blaukluger ไม่มีเอฟเฟกต์ข้าม ใบที่สองนะครับผมกับ c r o s s Bear Bear จ้ะ ตัวนี้พลังโจมตี เก้าพัน นะครับผม มี skill อย่างเดียว skill auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้า vanguard คุณมีคำว่าเบลในชื่อการ์ด ตัวนี้พลังจะบวก สามพัน จนจบการต่อสู้ครับผม หรือพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดเป็นแบบนี้ อ่า เมื่อตัวนี้ตี ถ้า vanguard ติดชื่อเบลบวก สามพัน ทันที เป็นตัวตี หมื่นสองพัน มาตรฐานนั่นเอง ก็น่าเสียดายนะครับผมที่เอาไปเล่นกับอ่าตัวเบดอาร์มและเขาก็ไม่ได้ เพราะว่าไอ้หมอนนี่ไม่ติดชื่อบราวแล้วก็ผมใครก็ได้เอา magic มาเขียนคำว่าบราวให้มันทีมันจะได้เก่งๆหน่อย เสียดายจริงๆ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเบดอาร์มและบาคอนไปเล่นกับพวก อาร์แอนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเกรดสามก็ได้ไม่ว่ากันนะจ๊ะ เกรดสองมาถัดมานะครับผมกับ Genocide Jack นั่นเอง ก็บางชุดก็จะเรียกว่า Brutal Jack บางชุดเรียก Genocide Jack ครับผมเป็นเรื่องของการแปลจากผู้ผลิต ซึ่งไม่ทราบเหมือนกันว่าตกลงจะเอาอย่างไรแน่ แต่ทั้งสองตัวเป็นใบเดียวกันนะครับผมอย่าคิดมาก ตัวนี้เป็นตัวเกรดสองที่เก่งอีกหนึ่งใบนะครับผมในสมัยก่อนถือว่าตัวนี้นี่ฮิตมาก พลังโจมตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถือว่าสูงมากนะครับผมในบรรดาเกรดสอง มี skill สาม อย่างด้วยกัน เรียกว่าครบทุกสีเลย Continue Act Auto จ้ะ อ่ะ skill ที่หนึ่ง skill Continue นะครับผม เกิดในช่อง vanguard หรือ rear guard ผูกมัด คือตัวนี้จะตีไม่ได้นะครับผม จะตีไม่ได้เลย แต่มันมีวิธีทำให้ผูกมัดหายอยู่ นั่นก็คือ skill ที่สอง skill Active เกิดในช่อง vanguard หรือ rear guard Counter Blast หนึ่ง จนจบ turn ตัวนี้สูญเสียผูกมัดนะครับผม หรือพูดง่ายๆ ตัวนี้ถ้าเกิดจะให้ turn นี้ตีได้ คว่ำหนึ่งซะ แค่นี้ turn นี้ก็ตีได้แล้วนะครับผม จะตีกี่ที stand ลูกกี่ทีก็ยังตีได้ ขอแค่คว่ำหนึ่งแล้วมันก็จะตีในทั้ง turn เลยนั่นเอง ส่วน turn หน้าก็ต้องมาคว่ำหนึ่งกันใหม่ skill สุดท้าย skill auto เกิดที่ช่อง vanguard เมื่อตัวนี้นะครับผมถูก boost โดย clan โนวาตัวนี้พลังจะบวกอีก ห้าพัน จนจบการต่อสู้ คือเป็นตัวที่ boost แรงมากนะครับผม อ่ะ สมมติว่าพี่ชินเอา ห้าพัน boost ธรรมดาละกัน ปกติก็จะได้แค่ หมื่นหกพัน จริงไหม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บวก ห้าพัน แต่ อ่า Genocide Jack จะมี skill คือถ้าเกิดโดน boost ด้วยโนวาแถมพลังอีก ห้าพัน ก็จะกลายเป็นตี สองหมื่นหนึ่งพัน นั่นเองครับผม เป็นตัวที่แบบตีแรงตั้งแต่ช่วงเกรดสองอ่ะ ตีแรงมาก เกรดสองบ้าอะไรตีได้ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับผม แต่ก็จะมีข้อเสียก็คือต้องคว่ำหนึ่งในการโจมตีทุกๆ turn นั่นเอง ก็ลองนำไปใช้ดูได้ สมัยก่อนเป็นตัวที่กดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดี เพราะมันตีแรงโดยไม่ต้อง boost นะครับผม อ่า ถ้าเกิดอยู่ช่อง rear อยู่ช่อง van ก็ตีแรงตลอดด้วยนั่นเอง หรือบางทีนะครับผม กดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีตรงที่ว่ามัน add หนึ่งหมื่นหนึ่งพันอ่ะ มันตีโดนตีสวนยากนั่นเอง อ่า เกรดสองมาถัดมานะครับผมนั่นก็คือ Hungry Dumpty นั่นเอง ตัวนี้ skill จะเหมือนกับ Cradle Mechanic เลยก็คือ เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard ก็ถ้าเกิด vanguard เป็น clan โนวาก็หงาย damage ได้หนึ่งใบนะครับผม สมมติว่าเล่นคู่กับเจโนไซก็ได้ สมัยก่อนเล่นคู่กันมากเลย เจโนไซนะครับผมกด skill คว่ำหนึ่ง turn นี้ตีได้ แล้วก็ลงฮังกี้ดัมตี้ลงมาจากบนมือหงายหนึ่งแค่นี้ก็หมดปัญหาเรื่อง counter blast แล้วนะครับผมสบายๆนั่นเองจ้ะ เกรดสามกันบ้างนะครับผมกับใบแรกเลยมัสเซิลมัสเคิลมันก็บอกเฮอร์คิวลิสนั่นเอง ใบนี้พลัง หนึ่งหมื่นจ้า skill auto เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard ถ้า vanguard คุณเป็น clan โนวาก็สามารถหงายการ์ดใน damage zone คุณได้หนึ่งใบนะครับผม คือลงมาหงายหนึ่งเลย ลง van ก็หงายได้นะ เป็นตัวที่เอามาเน้นหงายได้แบบสุดๆนั่นเองนะครับผม แต่จะไม่มี skill กับการปั๊มพลังอะไรเลย ซึ่งก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีใครใช้นั่นเอง เกรดสามไปถัดมาจ้ากับ Armored Heavy Gunner ใบนี้ก็เก่าแล้วนะครับผม ใบนี้พลังโจมตี หนึ่งหมื่น ครับผม skill มีแค่ สอง อย่าง skill auto เกิดที่ช่อง vanguard limit break สี่ ก็คือต้องมีสี่ damage ก่อนถึงสั่งใช้งานได้นะครับผม เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard ตัวนี้พลังบวก ห้าพัน จนจบการต่อสู้ ก็คือตีปุ๊บบวก ห้าพัน เลยนั่นเอง กับอีก skill หนึ่ง skill auto เกิดที่ช่อง rear guard นะครับผม อ่ะอยู่ rear guard ก่อน เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard ถ้า vanguard คุณเป็น clan โนวาพลังก็จะบวกอีก สองพัน จนจบการต่อสู้ คือตี van ฝั่งตรงข้ามปุ๊บ ก็ตี หมื่นสองพัน นั่นเองจ้ะ ก็เป็นตัวที่อยู่ van ก็ตี หมื่นห้าพัน อยู่ rear ก็ตี หมื่นสองพัน ไอ้นี่ไม่นับการ boost นะครับผม เกรดสามไปถัดมากับพลูโตเบลคูเกอร์นั่นเองจ้าพลัง หมื่น นะครับผม มี skill สองอย่างเกิดที่ van อย่างเดียวเลย อ่ะ skill ที่ หนึ่ง ก่อน skill ที่ หนึ่ง skill auto เกิดที่ช่อง vanguard limit break สี่นะครับผม เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard ตัวนี้พลังจะบวก ห้าพันจะจบการต่อสู้ ก็จะเหมือนกับคล้ายๆตัวเมื่อกี้ ตี van ปุ๊บบวก ห้าพัน แต่ต้องมีสี่ damage ก่อน กับอีก skill หนึ่งนะครับผม skill auto เกิดที่ช่อง vanguard มีค่า cost เป็น counter blast สาม เมื่อตัวนี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าเกิดจ่ายเลือก rear guard clan โนวาของคุณไม่เกิน สอง ใบ stand unit ที่เลือกทั้งหมดนั่นเอง ก็สมมติว่าพี่ชินมีอันนี้อยู่กับอันนี้อยู่แล้วกันนะครับผมสมมตินะ อ่ะตีไปก่อนแล้วด้วย พอพลูโตบอลคูเกอร์ตี hit vanguard สามารถใช้งาน skill ได้ counter blast สามนะครับผมคว่ำหนึ่ง สอง สาม เลือก stand rear ของเราได้ สอง ใบที่เป็นโนวานั่นเองนะครับผมแค่นั้นเองส่วนที่เหลือพวกนี้จะตีต่อให้กันแล้วแต่ นี่จะเป็น skill ของพลูโตเบลคูเกอร์นั่นเองครับผมตีฮิตคว่ำสามแล้วก็ลุกสองแต่ว่าอาจจะกินข้าวคอไปนิดนึงคว่ำตั้งสามเนี่ยโอเคจ้ะ เกรดสามใบถัดมานะครับผมนั่นก็คือตัว break ride สุดโหดโฉดนะครับผมนั่นก็คือมอนเบลคูเกอร์นั่นเองอ่าแต่ชื่อเบลด้วยชอบมาก พลัง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับผม skill มีอยู่ สาม อย่างด้วยกัน อ่ะ เอาอย่างสุดท้ายก่อน skill ประเภท continue เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ขุนนางนะครับผม พูดยังไงก็คือถ้าเกิดมี clan อื่นในสนาม ตัวนี้ก็จะตีไม่ได้ skill ที่ สอง จะ skill auto เกิดที่ช่อง vanguard เมื่อตัวนี้ถูก boost โดย clan โนวาตัวนี้พลังจะบวกอีก สองพัน นะครับผม จนจบการต่อสู้นั่นเอง ก็คือเอาอะไรก็ได้มา boost นะครับผม อ่าเอาแค่ดอง mechanic แล้วกัน ไป boost ปุ๊บ ก็จะแถมพลังอีก สองพัน นั่นเอง ก็จะกลายเป็นตีอ่าสองหมื่นนะครับผม อ่า ตัวนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบวกเจ็ดพัน ก็ หมื่นแปดพันและบวกสองพัน ก็ สองหมื่น นั่นเอง กับอีก skill สุดท้ายจะเป็น skill break ride นะครับผม นั่นก็คือ auto vanguard limit break สี่ เมื่อ unit clan โนวา ride ทับ unit นี้เลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบ จนจบ turn พลังบวก หมื่น และได้รับความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหนึ่งอย่าง คือความสามารถ auto อ่ามีค่า cost เป็น counter blast หนึ่งเมื่อตัวนี้โจมตี vanguard สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าเกิดจ่าย stand rear guard clan โนวาของคุณทั้งหมดนะครับผมง่ายๆเลย ก็สมมติว่า break ride ก่อนอ่า add บวกหนึ่งหมื่นเลยได้รับเทคเพิ่มนะครับผมอ่าเดี๋ยวขอโปรยโปรย rear นิดนึงแล้วกันนะครับผมอ่านี่ไม่เอาไม่เก่งไม่เก่ง อ่ะโปรยเข้าไปอ่ะโปรยเข้าไปขำๆเลยขำๆโปรยเข้าไปอ่ะโปรยเข้าไปอ่ะอ่ะโปรยเข้าไปขำๆนะอ่ะ อ่ะโอเคอ่ะ คราวนี้อ่ะอย่างนี้ดีกว่าอ่ะเมื่อเราเราก็เอา rear guard เราโจมตีไปก่อนนะครับผมอ่ะ break ride แล้วนะ rear guard โจมตีไปเรื่อยๆเลย คราวนี้พอเราเอานะครับผม vanguard เราโจมตี break ride skill จะทำงาน counter blast หนึ่งนะครับผมแล้วก็เลือกลุก rear ทุกใบในสนามนั่นเอง แค่นั้นเองครับผมง่ายๆเลยเป็นการโอ้โห rear ลุกเต็มสนามแล้วก็ตีได้ซ้ำอีกทีหนึ่งโหดไหมโหดมากนั่นเองจ้ะนี่คือ skill ของตัว break ride นะครับผมกับมอนเบลคูเกอร์นั่นเอง นำไป combo ได้หลากหลายมากนะครับผม มาถึงเกรดสามไปถัดมาจ้า กับอาชูล่าไกเซอร์นะครับผมเกรดสามเก่าเลยแต่เก่งมากพลังโจมตี หมื่นหนึ่งพัน นะครับผม มี skill สองอย่าง อ่ะ skill ที่ หนึ่ง ก่อน Continue เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ถ้าคุณไม่มีการ์ด clan โนวาใบอื่น บนช่อง vanguard หรือ rear guard เลย ตัวนี้พลังจะลบ สองพัน ทันที ก็คือพี่แกไม่ชอบอยู่คนเดียวแล้วก็ผมต้องหาเพื่อนให้เขาอยู่นะ อีก skill หนึ่ง skill auto เกิดที่ช่อง vanguard เมื่อตัวนี้ drive check เจอการ์ดเกรดสาม clan โนวาเลือก rear guard คุณหนึ่งใบ stand ทันทีนะครับผม สมมติว่าตัวนี้ตีไปก่อน เอาอาชูราตีมาทำการ drive check เจอเกรดสาม stand ทันที ดับเช็คที่สองเจอ stand เอาไม่มีอะไร stand แล้วเอาพลังไปละกันประมาณนี้นะครับผม เป็นตัวที่เช็คเจอเกรดสามปุ๊บลุกทันทีจ้ะโหดไหมโหดมาก มาดูเกรดสามไปถัดมานะครับผมนั่นก็คือ Galaxy b l a u Cougar นั่นเองจ้า ว้าว ตัวนี้โหดนะครับผมเก่งมาก แต่ตัวนี้เนี่ยบอกไว้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่มี skill แอบเข้าใจยากนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเป็นยังไงนั้นมาทำความเข้าใจกันดีกว่า skill มี สาม อย่างด้วยกัน อ่ะอย่างที่ สาม ก่อน skill Continue Vanguard rear guard คุณนาง มี clan อื่นอยู่ตัวนี้ตีไม่ได้นะครับผม skill ที่ สอง Continue เกิดที่ช่อง vanguard เท่านั้น ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อ Stern b r o w Cougar ใน soul คุณ ตัวนี้พลังโจมตีจะบวก สองพัน ตลอดเวลา หรือคือยืน หมื่นสามพัน นั่นเองนะครับผม ก็เป็นร่าง Cross Ride ของ Stern b r o w Cougar นั่นเอง ถ้าเกิดมีใน soul อ่า พลังก็จะเป็น หมื่นสามพัน นั่นเอง แต่ไม่ค่อยเห็นใครเล่นคู่กันครับผมส่วนมากก็จะเล่น Galaxy Ball Cougar กับตัว Break Ride อย่างเดียวมากกว่า ส่วนมากส่วนมากชอบค่อยเห็นชอบเล่นคู่นี้กันเนาะ อ่ะโอเค มาถึง skill สุดท้ายแล้ว skill Limit Break สี่นะครับผม ซึ่งเป็น skill ไม้ตายของตัวนี้เลย ตัวนี้บอกไว้ว่ามีค่า cost เป็น Counter Blast สอง และเลือกทิ้งการ์ด clan โนวาบนมือของคุณ สอง ใบ เมื่อ vanguard หรือ rear guard ก็ได้ ที่มีคำว่าเบลาในชื่อการ์ดของคุณ โจมตี hit vanguard สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าจ่าย stand unit ทั้งหมดของคุณในแถวแนวตั้ง แนวเดียวกับตัวนี้นะครับผม ความสามารถนี้ใช้งานได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้น และมีวงเล็บจางๆไว้ว่า ถ้าคุณไม่จ่ายค่า cost ในตอนที่จ่ายได้ คุณจะจ่ายไม่ได้อีกแล้ว พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดเฮ้ยมันมีการตีฮิตเกิดขึ้นแต่ไม่จ่ายไม่ทำจะทำได้อีกไหมไม่ได้แล้วนะครับผม ตัวนี้เป็น skill ที่ควรจะใช้ทันทีเมื่อมีการตีฮิตเกิดขึ้น ดังนั้นเดี๋ยวเรามาลองทำความเข้าใจกันดูดีกว่า สมมุติว่าเป็นอย่างนี้ละกันนะครับผมมีเรียวอยู่สองใบอ่าแล้วเดี๋ยวขอมีตัว boost น่ารักน่ารักสักตัวหนึ่งละกันอ่าตัวนี้ละกันนะครับผมอ่าเพราะเดี๋ยวมาลุกมาลุกมาลุกทั้งแนวไงเพราะว่ามันลุกทั้งแถวนะครับผมคราวนี้สมมติพี่ชินบอกว่าพี่ชินเอามอนบราวคูเกอร์ติดชื่อเบลนะ ตี vanguard ฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายตรงข้ามปล่อยให้ฮิตเลยนะครับผมเกิดอะไรขึ้นณจังหวะนี้เนี่ยถ้าเกิดมันตีฮิตมันจะสามารถสั่งใช้งาน skill ของ Galaxy Ball Cougar ได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่จ่าย turn นี้มันจะใช้ไม่ได้อีกแล้ว แม้ว่ามันจะอยู่ในสภาพนี้ก็ตาม ดังนั้นเนี่ยในการใช้ skill ของ Galaxy Ball Cougar Limit Break สี่ ควรจะต้องให้ไอ้ตัวนี้ตีเองดีที่สุด ดังนั้นก่อนหนึ่งก็คือคุณต้องทำอย่างนี้ครับผม เอามอนบรคูเกอร์อันนี้ตีเลี้ยวข้างไปก่อน หรือไม่ตีเลยก็ได้ ไม่ตีเลยก็ได้อะแล้วก็เอา Galaxy อ่า บราวคุกเกอร์ตี hit van คราวนี้ถ้าเกิดตี hit van แล้วตัวที่ตีติดชื่อบราวอ่ะจ่ายค่า cost ได้ คว่ำสองนะครับผม แล้วก็ทิ้งบนมือสองใบ แล้วก็ stand ทั้งแถวนั่นเอง แค่นี้เอง แล้วก็ใช้งานไม่ได้อีกแล้ว หรือถ้าเกิดตอนที่เราตีฮิตครั้งแรก แล้วเราบอกว่าเราไม่ใช้ skill ก็จะใช้ไม่ได้อีกแล้วนะครับผม ดังนั้นมันจะกลายเป็นว่าสมมติว่าพี่ชินบอกอ่ะนี่ตี hit van ก่อน แล้วไม่ใช้ skill ปล่อยไว้ แล้วพอเอาตัวอื่นตีตาม กดใช้กดใช้ skill ตัวนี้ได้ไหม ไม่ได้แล้ว ย้ำอีกทีนึงว่า skill limit break สี่ของ Galaxy b r o w Cooker คือถ้าเกิดมีการตีฮิตเกิดขึ้นด้วย unit ติดชื่อบราวนะครับผมตี hit van เกิดขึ้น แล้วไม่จ่ายค่า cost มันก็จะไม่จ่ายอีกแล้ว มันจะไม่ยอมให้ใช้อีกแล้วนะครับผมเป็น skill เฉพาะตัวของไอหมอนี่ตัวเดียว เพราะว่าถ้าเกิดมัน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 บอกว่าใช้เมื่อไหร่ก็ได้ มันจะเป็นที่อะไรที่ขี้โกงมาก เพราะว่ามันจะมี unit ติดชื่อบราวเยอะมากทำให้การไม่ไหวนั่นเองนะครับผม ดังนั้นจะให้ดีที่สุดคือควรเอา Galaxy b o c Cooker ตีเอง แล้วปล่อยฮิตเอง ถ้าเกิดไม่ฮิตก็ก็ช่างมันนะครับผมเอาเอา rear ตัวตีได้ไง เพราะถ้าเกิดสมมติว่าเราเอา Galaxy b o c Cooker ตีไปก่อน ฝ่ายตรงข้ามปา พี จี มาอ่ะก็ไม่เป็นไรนี่ skill ยังไม่ตีฮิตยังถือว่าไม่ได้ใช้ ค่อยเอา rear ตีตามนะครับผม แล้วคราวนี้ตีฮิตอ่ะอย่างนี้จ่ายค่า cost ได้ ดังนั้นนี่จะเป็นการใช้ skill ของ Galaxy b r o w Cooker นั่นเอง อาจจะออกงงนิดหน่อยนะครับผม หลักๆก็คือมันจะต้องให้บราวตีฮิตถึงจะกด skill ได้ แต่พอถ้าเกิดมันตีฮิตขึ้นมาแล้วเราบอกเราไม่กด skill มันก็ใช้ไม่ได้อีกแล้ว ดังนั้นก็คิดให้ดีแล้วกันว่าจะเอาตัวไหนลำดับตอนไหนตีก่อนตีหลังนั่นเอง เป็นตัวที่ต้องฝึกในเรื่องของการลำดับการโจมตีให้แม่นยำถึงจะเก่งนะครับผม แต่ถ้าเกิดทำได้มันจะเป็นตัวที่เก่งมากๆนั่นเอง เกรดสามใบถัดมาจ้า นั่นก็คือจากกลนิรันดร์อาชูล่าไกเซอร์นะครับผม เป็นร่าง Cross Light ของอาชูล่าไกเซอร์นั่นเอง skill มี สาม อย่างด้วยกันนะครับผม อ่าอย่างสุดท้ายก่อน ขุนนาง continue กันที่ vanguard หรือ rear guard มี clan อื่นตัวนี้ตีไม่ได้นะจ๊ะ skill ที่สองจ้า skill continue เกิดที่ช่อง vanguard นะครับผม ถ้าเกิดคุณมีอาชูล่าไกเซอร์อยู่ใน soul ตัวนี้พลังจะบวก สองพัน ตลอดเวลานะครับผม อ่า ก็จะเป็นตัวที่แอบโหดนิดนึงยืน Cross Light ด้วย แต่ไม่ค่อยเห็นใครเล่นอยู่ดีแหละ ส่วนมากก็จะไปใส่คู่กับตัว break ride มอนบอลคูเกอร์อยู่ดีนะ และสุดท้ายจ้า skill auto เกิดที่ช่อง vanguard limit break สี่นะครับผม เมื่อ unit นี้ drive check พบการ์ดเกรดสาม clan โนวาจนจบการต่อสู้นั้น ตัวนี้จะได้ความสามารถพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมา หนึ่ง อย่าง ความสามารถ auto เกิดที่ช่อง vanguard counter blast สอง เลือกทิ้งการ์ด clan โนวาของคุณ สอง ใบ เมื่อจบการต่อสู้ที่ตัวนี้โจมตี vanguard สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าเกิดจ่ายเลือก vanguard และ rear guard ของคุณอย่างละหนึ่งใบ stand นะครับผม และตัวนี้พลังบวกหนึ่งหมื่นจะจบ turn แต่ความสามารถนี้ใช้ได้แค่หนึ่งครั้ง อ่ะทำให้ดูดีกว่า สมมติว่าเป็นอย่างนี้ละกันนะครับผม อ่ะตัวนี้ก็ตีไปก่อน ตัวนี้ก็ตีตาม ถ้าเกิดตัวนี้ drive check พบการ์ดเกรดสามเอฟเฟกทำงานทันทีนะครับผม จะได้ text อ่า skill เพิ่มเติม แล้วพออ่า drive check ได้ไม่เช็คกันให้เสร็จก่อนละกันนะ แล้วพอจบการต่อสู้ปุ๊บ ก็จะสามารถกดใช้ skill เพิ่มเติมได้ คว่ำสองนะครับผม แล้วก็ทิ้งบนมือสองใบ แล้วก็เลือกตัวเองนะครับผมกับ rear หนึ่งใบ stand มาทั้งคู่ แล้วตัวนี้พลังบวกอีกหนึ่งหมื่นด้วยนะ เรียกได้ว่าเฮ้ยมันโหดจริงๆนะครับผม แต่เสียดายจริงๆที่ความสามารถนี้ใช้แค่ครั้งเดียว ต่อให้เช็คได้เกรดสามอีกก็ใช้ไม่ได้แล้ว แต่ว่าแค่นี้ก็ตีได้หลายทีแล้วอะถามว่าโหดไหมโหดมากนั่นเองนะครับผมเพราะมันรู้ระบบแอดหนึ่งหมื่นไง นี่ถ้าเกิดมันเหยียบ break ride ด้วยนะ อือแถมมีพวกไอแบร์ดาวสมุไรรู้โอ้โหเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวไว้ทำ combo ให้ดูละกันในคลิปอ่า deck ของตัวนี้นะครับผม และนี่ก็จะเป็นการทั้งหมดที่ให้มาในกล่องนี้นั่นเอง ที่เหลือก็จะเป็นอ่าตัวของแถมจาก เอฟ ซี ศูนย์สอง นะครับผมมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อ่ะใบที่หนึ่ง เมลคูอาบลาคูเกอร์นะครับผม เป็นเกรดสามจะชื่อบลาอีกใบหนึ่งนั่นเอง หน้าตาก็แอบเท่นะครับผม ตัวนี้พลังโจมตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มี skill สองอย่างด้วยกันจ้า skill ที่หนึ่งนะครับผม skill auto เกิดในช่อง vanguard limit break สี่ มีค่า cost เป็น counter blast สองการ์ดที่ติดชื่อบลาวเท่านั้นนะครับผม เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าเกิดจ่าย stand rear guard แถวหน้าของคุณทั้งหมดที่มีคำว่าบลาวในชื่อนั่นเอง อ่าเดี๋ยวเรียกเขาพวกหน่อยดีกว่าบลาวบลาวบลาวอ่านี่ก็บลาวเนาะอ่าอ่านี่ก็บลาวละกันเนาะเอต้องมีการใน damage โซนติดชื่อบลาวด้วยอ่านี้ละกันหนึ่งใบอ่าสองใบละกันนะครับผมอ่าตัวนี้เป็นตัวที่บอกว่าเล่นต้อง fix กับสายบลาวเท่านั้นนะจ๊ะอ่า อ่าแล้วก็มีสี่ damage เพราะเป็นเพราะเป็น limit break สี่นะครับผมอ่าสมมติเอาสองข้างนี้ตีไปก่อนอ่าพอเบลคูอาบูอาเบลเบลอานะเบลอ่าเมลคูอานะครับผมตัวนี้อ่านชื่อแล้วแบบติดพันทุกทีเลยพอเอาเมลคูเมลคูอาบราวคูเกอร์โจมตีก็กด skill ได้ counter blast สองนะครับผมอ่าแล้วก็เลือกอ่าแล้วก็ stand บราวทุกใบนั่นเอง แต่ตอนคว่ำต้องคว่ำติดชื่อบราวนะอ่าแค่นั้นเอง ที่เหลือก็ โจมตีต่อได้นะครับผม จะเป็นตัวที่ทำให้สามารถการันตีเลยว่าจะตีได้ ห้า ครั้งใน turn นี้แน่ๆนั่นเอง เป็นอีกหนึ่งใบที่เก่งนะครับผม ส่วนอีก skill หนึ่ง skill auto กับในช่อง vanguard ในช่วง battle phase ของคุณ เมื่อ unit ของคุณเปลี่ยนสภาพเป็น stand ตัวนี้พลังจะบวก สองพัน จนจบ turn ซึ่งมันจะสอดคล้องกับ skill แรกนะครับผม เพราะ skill แรกเนี่ยทำงานเมื่อโจมตี ส่วน skill ที่สองอ่าบอกว่าเมื่อ stand ก็จะบวก สองพัน ดังนั้นถ้าเกิดเป็นสถานการณ์แบบเมื่อกี้นะครับผม พอตัวนี้เนี่ยมันตีแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จริงไหม แต่พอเห็น rear สองใบที่ติดชื่อบลาวลุกก็จะบวก สองพัน สองพัน กลายเป็นแอด หมื่นห้าพัน ตี เพียวๆนั่นเอง ต่อสัก เจ็ดแปดพัน อย่างเงี้ยก็ตีแรงแล้วนะครับผม เป็นตัวที่อ่า combo ต่อเนื่องกับตัวเองได้ดี คือตัวเองก็ตีแรงอยู่แล้วทำให้เพื่อนๆลุกขึ้นมาตีต่อได้ แต่จะมีข้อเสียก็คือต้องการันตีว่าต้องคว่ำเบลาหรือลุกเบลาเท่านั้นทำให้อาจจะมีข้อเสียนิดนึงตรงที่ว่ามันไม่ค่อยมีติดชื่อเบลาทาง deck นั่นเองนะครับผม เพราะสังเกตคือพวกที่กง trigger อย่างเงี้ยมันไม่ได้ติดชื่อเบลาเลยจริงไหม แล้วก็มาถึงเกรดสามปัจจุบันนะครับผมนั่นก็คือเกรดสามของแถมจากเนโอเนกต้า เอฟ ซี ศูนย์สอง นั่นเองกับทหารเสือแห่งต้นพอลลี่เอลวิลล่านะครับผม ใบนี้พลังโจมตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มี skill สองอย่างด้วยกันจ้า skill ที่หนึ่ง skill auto เกิดในช่อง vanguard แล้วก็ผม limit break สี่มีค่า cost เป็น counter blast หนึ่ง เมื่อการ์ดที่มีคำว่าทหารเสือในชื่อการ์ดของคุณเข้าสู่ช่อง rear guard จากความสามารถของการ์ดแบบประมาณว่าเปิดห้าลากลงมาอะไรเงี้ยสามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าเกิดจ่ายตัวนี้บวก cri หนึ่งทันทีนะครับผม แล้วก็ยิ่งเห็นเยอะก็บวก cri ได้เยอะนั่นเอง โหดมากๆ ส่วน skill ที่สองจ้า skill active กับที่ช่อง vanguard นะครับผม มีค่า cost เป็น soul blast หนึ่งและเลือก retire rear guard ที่มีคำว่าทหารเสือในชื่อการ์ดของคุณหนึ่งใบ เปิดดูการ์ดห้าใบบนสุดของกองการ์ดคุณ หาการ์ดที่ติดชื่อทหารเสือในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบเลื่อนลงช่อง rear guard แล้วก็สลับกองการ์ด พูดง่ายๆก็คือตัวนี้มันเป็นตัวที่มันเล่น combo ได้ในตัวเดียว กด skill ในช่วง main phase ก่อน active soul blast หนึ่งนะครับผมแล้วก็ทำแล้วก็ retire rear ทหารเสือหนึ่งใบ เปิดห้าแล้วลงมา แล้วก็กด limit break ต่อได้เลย คว่ำหนึ่งเห็นเห็นทหารเสือเข้าในเข้ามาในในสนามจาก skill ก็บวกอีกหนึ่ง cri คือมันมันเล่นคนเดียว skill มันทั้งเรียกพวกได้แล้วก็ปั๊ม cri ตัวเองได้นั่นเองครับผม เป็นตัวที่แอบจะปิดเกมได้น่ากลัวมากถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามโดนปล่อยหรือว่าทำให้เราตีทะลุได้ขึ้นมา จะมีข้อเสียก็คือชีแอบตีเบามากนะครับผมต้องทำใจนิดนึง แต่เป็นตัวที่เอา cri ขู่ฝั่งตรงข้ามได้เรื่อยๆแน่นอนไง นี่ก็จะเป็น skill ของตัวนี้นั่นเองครับผม โอเคหมดแล้วจ้า ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น skill ความสามารถต่างๆของ clan โนวานะครับผมรวมถึงตัวที่แถมจาก เอฟ ซี ศูนย์สอง ด้วยในชุด VGT EB ศูนย์แปด นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็น unit ทั้งหมด สามสิบเจ็ด ใบ ที่มี skill แบบใหม่ๆเต็มไปหมดเลย ก็มีเก่าบ้างใหม่บ้าง แต่ก็ review ให้ได้รับชมกันหมดแล้วนะครับผมหวังว่าคนจะชอบกันสำหรับวันนี้ไม่ชินกับการ review คนต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอตัวไปนอนสลบก่อนเพราะมันเหนื่อยมากจริงๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าพบกันใหม่ตอนหน้านะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย